ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่เกม Dream League Soccer นี่นะครับ ก็จะมาเก็บแต้มอีกแล้วนะครับก็ไปดูทีมเรากันนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ ก็โมตูครับก็ใช้ตัวครับ คนเดิมครับแล้วก็แบ็กซ้ายครับมาเชโลครับ แล้วก็เซนเตอร์ครับใช้ซิลเวอร์ซิลซิลเวอร์ ทุย ซิลวาครับ แล้วก็มัสเชโนครับ แล้วก็แบ็คขวาใช้อเวสครับ แล้วกองกลางครับใช้ดิมาเรียครับฮาเมสลูริเกสแล้วก็เชฟฟาเบกาครับส่วนกองหน้าสามตัวครับ ปีกซ้ายครับฮาซาครับ ปีกขวาดิโก้คอสเอ้ยปีกขวาโรนัลโด กองหน้าครับ ดิโก้คอสตานี่ครับจะเป็นไงครับไปดูเลย วัด เทียบไป เทียบไมชิโร่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับเกมนี้ โอเค เริ่ม ครับตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วครับ ครับมาที่โรนัลโดครับแทงต่อมาที่เชฟฟาเบกัสแล้วโยนมันลูกนี้ ครับถึงดีมาเรียวัลเล่ครับเข้าข้างตะข่ายไปครับโอ้โหได้เสียวครับได้เสียว นะครับ โดนตัดได้ครับคอสตาวิ่งไม่ทันครับ ครับมาที่โรนัลโดครับโรนัลโดล็อกหนึ่งที่ มันไม่ล็อกให้เลยเนี่ย เชฟฟาเบกัสดีดลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับเชฟฟาเบกัส ดูครับดูจังหวะนี้ชัดๆครับ แล้วโรนัลโดพยายามจะล็อกครับมันไม่ล็อกครับ ปุ๊บนี่ครับดีดมาครับเรียบร้อยเลยครับเชฟฟาเบกัส เกมเกมยังดำเนินต่อไปครับ ฮาซายังได้ครับลูกนี้ ยิง โอ้โหยิงนกครับยิงนกครับ โอ้โห ยิงไปไกลเหลือเกินครับ ครับ ใครเนี่ย ไม่รู้ครับ ฮาซาครับ โอเคครับเกมนี้ โอเคครับ โรนัลโด โยนมาจังหวะนี้ครับมาที่ฮาซา ฮาซามาซาลูกนี้ครับเลี้ยงมาไม่มีใครประกอบแล้วเปิดเข้ามาโรนัลโดยิง สองศูนย์ เลยครับโอ้โห เพียงแค่ยี่สิบห้านาทีครับก็ สองศูนย์ แล้วนะครับ นะครับฮาซามาอีกครั้งหนึ่งครับส่งมาให้ดิโก้คอสตาแล้วต่อมาที่โรนัลโดครับแล้วโรนัลโดส่งกลับไปให้เจมส์ครับแล้วยิงเจมส์ฮาเมสโรดริเกส โอเคสามศูนย์นะครับ โอเคครับ โอเคครับโรนัลโดครับ เลี้ยงไปนิดนึง คอสตาไม่ค่อยจะมีในบทบาทเท่าไหร่นะครับดีมาเรียครับโอ้โหวิ่งไม่ทัน อ้าวแล้วแล้วแล้วลูกนี้ครับโอ้โหไปแตะครับ อ่าครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 มาเชโลเตะเตะไป โอเคโอเค เอาละไม่ทันครับไม่ทัน ไม่ทันจริงๆครับ ครับเราก็จะเปลี่ยนมานะครับเอามาซี่มาดีกว่ามาซี่แทนคอสตา เออเอานี่มามาแทนฮัสซา ครับเปลี่ยนเลย ครับเคลดิมาเรียตายตัดอ้าวไม่ไม่ได้ครับ ครับมาที่เชฟฟาเบกัสฟาเบกัสยกมาลูกนี้ครับ เนย์มาร์ลุนลาหลุดทางริมเส้นแล้วโยนเข้ามาเมสซี่โอ้โหกระโดดโคเข้าไปอย่างสวยงามครับ โอเค สี่ศูนย์แล้วครับ พอดีนานนะโอ้โห ชนเข้าไปครับลูกนี้ จบเกมครับเฮ้ยหมดครึ่งแรกครับ ทีมเรานำไปสี่ศูนย์ครับเมสซี่ครับเมสซี่ออกขวามาโรนัลโดโรนัลโดมาเชฟฟาเบกัส ครับโรนัลโดเชฟฟาเบกัสแล้วก็ ยกเข้ามาที่ฮาเมสโรดริเกสยิง เรียบร้อยครับโอ้โหวันเล่เข้าไปอย่างสวยงาม ดูอีกครั้งครับแบบชัดๆ นี่ครับโอ้โหยิงนี่โอ้โหสุดยอดครับ โอเคครับ ครับโรโดวิ่งมา วิ่งมาอ้าวลูกนี้นี่มาหลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับหกศูนย์ นาทีที่ห้าสิบสามนั่นเองนะครับ ครับเราโดวิ่งตามบอลแย่งได้อีกแล้วครับโอ้โหรู้สึกมันจะแย่งง่ายในขนาดนั้น ครับมาทำชิ่งมาลูกนี้ครับแล้วหลุดเลย โอ้โหยกมาลูกนี้ครับไม่ถึงดีมาเรียโดนตัดได้ครับจากมุมตู่ ครับสาดยาวมาเลยครับอย่างนี้ก็สาดให้เราชัดๆครับให้กุ้งตัวครับ ครับมาที่ซิลเวอร์ เนี่ยทำไมชอบเรียกซิลเวอร์มันชื่อซิลวาครับ ครับเลี้ยงออกเองครับ ครับ ดูครับนี่ครับ ครับ โอ้โหลีลาไปหน่อยครับ รู้ส่งคืนทำไมวะเนี่ยครับเชฟฟาเบกัส ยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับ goalkeeper กรีน เออไม่ใช่กรีนสิ ดูครับเนย์มาร์ลูกนี้ หลุดมาหักมานิดนึงลงมาตูดแล้วตายมาแล้วครับเรียบร้อยโรนัลโดครับ ยิงไปเป็นเจ็ดศูนย์ครับ นะครับโอ้โหลูกนี้ครับ ไปไปไปเย่งมัน โอเคเราสไลด์มาได้ครับ เอาละเอาล้ำไหมเนี่ย เรียบร้อยครับล้ำหน้าเรียบร้อย นะครับท่านผู้ชม คือมันล้ำหน้า โรนัลโดครับมาที่เจมส์ฮาเมสโรดริเกส อ้าวไปติดเมสซี่อีกนะครับเนี่ย ครับโยนมาตรงนี้ล้ำหรือเปล่าครับต้องมาดูกันสรุปมันล้ำไม่ล้ำครับตรงนี้เราโยนมาไม่มาวันแรกเต็มเต็มครับเรียบร้อยครับ เป็นน่าจะเป็นประตูที่สองของเขานะครับในเกมนี้ ดูอีกครั้งครับจะชัดเซฟไว้ด้วยก็ดีครับนี่ครับจุดยิงนี่ครับ ตัดเปียงเดียวเข้าไปเลยครับ นะครับเมสซี่ครับเมสซี่เมสซี่ล็อกสองสามสี่ นะครับดีมาเรียบลูกนี้ดูว่าดีมาเรียยกบอลขึ้นแล้วก็สะบัดมาเมสซี่โคเข้าไป เก้าศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมครับยิงง่ายจริงครับเรียบร้อยจบเกม Man of the Match คือ โรนัลโดครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย